สวัสดีครับแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ
ชื่อแสนเอกนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
127ครับ
127เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกิน1 ปอนด์ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุย
ผ่านแล้วครับ
รอบนี้ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายที่บ้านนอกครับที่ชำนิ
เป็นไงซ้อมมากี่วันนะ
ก็20 วันได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยยังไง
มวยฝีมืออีกแล้วครับ
เห็นพี่เขาไหมเขาเป็นยังไงประเภทเตะขา
ครับเตะขาต่อยหมัดเลยครับ
ดูคลิปเขานะเขามีอะไรน่ากลัวไหม
หมัดเลยครับ
หมัดกับขาเนี่ยนะแต่เรานี่ก็ถือว่าขาเขินนะโอเคไหมแข็งแรงนะ
ครับ โอเคครับ
ยางไม่แตกนะวันนี้นะ
ครับไม่ได้แน่นอน
เราสูงเท่าไหร่
161ครับ
ปล่อยๆครับ
ปล่อย61 กิโลครับ
ผลงานหลังๆเราของเราเป็นไงบ้าง
มี
ล่าสุดเลยเอา
เสมอครับ
ที่ไหนวันนั้น
อ้อมน้อยครับ
เดือนไหนชกนานยัง
นานแล้วครับเดือนตุลา
เรานี่นานๆชกทีมกันแล้วช่วงหลังนะ ทำไมไม่มีรายการหรือว่ายังไงลูกพี่
รักษา ร่างกายอยู่ครับ
ตอนนี้ดีแล้วนะ
ดีแล้ว
พร้อมร่างกายปึ๊กไม่มีปัญหา ก่อนหน้านั้นไฟเป็นไงผลงาน
ก็ชนะน็อกเหนือเพชรครับทีเด็ด99
แล้ววันนี้เวทอย่างนี้โอเคไหมล่ะ
ดีครับ
ใหญ่ไปไหมหรือพอดี
พอดีอยู่ครับ
พอดีนะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากชาวบุรีรัมย์เชียร์แสนเอกหนุ่มบางกะดีด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
พันมงคลสมงคลการช่างครับ
วันนี้เจอกับแสนเอกนะเคยชกกับน้องเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
127ครับ
พอเกินเมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
เกินปอนด์
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ผ่านครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนที่
ที่สมงคลการช่างครับปทุม
ปทุมใช่ไหม
ครับคลองหลวง
เป็น ไงซ้อมมากี่วันนะ
วัน
หลายวันไหม
ก็หลังสงกรานต์ชกเสร็จก็ต่อ
ออกเก็บตัวเลยเราพื้นเพเป็นมวยสไตล์ยังไง
เตะต่อยครับ
อ๋อเตะขาต่อยหมัดอะไรพวกนี้เห็นคลิปแสนเก่งเขาไหมเขาเป็นมวยยังไงสไตล์
ครับ เห็นแล้วครับ
เขามีอะไรบ้างเนี่ย
เตะเหมือนกันครับฝีมือฉาบฉวยครับ
อ๋อก็รอจังหวะรอโต้อะไรงั้นนะ เราสูงเท่าไหร่ครับ
162
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
60ครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ล่าสุดเป็นไง
ก็ชนะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
126
เวทที่ดีที่สุดเท่าไหร่
124
124วันนี้แสดงวันนี้127ก็คือไม่แทบจะไม่ได้คุมเลยนี่คุมเล็กน้อย
นิดเล็กหน่อย
สัก 3 กิโลประมาณนี้โดยประมาณนะเราชนะมากี่ไฟติดแล้ว3ไฟหลังเนี่ย
สามไฟ
ชนะ3ไฟเลยเหรอ
3-4ไฟได้
ทำ4ไฟ124ส่วนมากคือ124
ไม่ก็ตั้งแต่กลับมาชกก็มีชก126 27เนี่ยครับ
เอาละเราลูกหลานจากจังหวัด
อุดรธานีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจครับเต็มที่แล้วครับ
โอเคครับนี่เนื้อตัวฮะผ่านตาชั่งเรียบร้อยพันมงคลโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับโอเค